สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแต่งหน้านะคะ แต่งหน้าไปทำงานกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็บางที่บางบริษัทก็เปิดงานวันแรกแล้วเนาะก็เราก็ต้องแต่งหน้าไปทำงานกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็พุ่งเอาพุ่งเอานะคะ ยิ่งกว่าจรวดอีก ก็แล้วตอนนี้ก็คือคน กลับมาจากทำงานนะคะ ก็กลับมาจากไปเที่ยวบ้านไปพักผ่อนปีใหม่ตอนนี้ก็คือเริ่มกลับมาสู่การทำงานแล้ว แล้ววันนี้ก็เริ่มมีบริษัทบางบริษัทที่เขาก็เริ่มเปิดทำงานมันเปิดงานวันแรกแล้วท่านั้นก็ ตอนนี้คือต้องมีโรงงานดูไงยังไม่รู้ว่าคือ ยังไม่รู้ว่าใครจะได้รับเชื้อมั่งว่า คือ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะต้องมีการกักพื้นที่ละคือเขาก็ขอความร่วมมือคือไม่ให้ข้ามเขตจังหวัดถ้าไม่จำเป็นนะคะ แต่ตอนนี้คือยังข้ามได้อยู่ก็อาจจะมีล็อกดาวน์เป็นบางจังหวัดนะคือห้ามเข้าห้ามออกแต่ว่าเนี้ย นะคะ แล้วก็ตอนนี้คือใครที่อยู่กลุ่มเสี่ยงก็ต้องยอมรับสภาพเองนะคะว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ควรจะกักตัว 14 วันนะคะ เพื่อ จะได้ไม่เป็น ไม่เอาเชื้อโรคไป แพร่เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าอย่าง เนี่ยดูข่าวก็อย่างชัยนาทนะคะ ก็มีคนที่ไปชลบุรีนะคะ แล้วก็ติดโควิด มาก็ยังไม่รู้ตัวก็คือก็ไปตรวจแต่คือก็ยังไม่เจอเชื้อใช่ไหม คือแทนที่เขาจะกักตัวอยู่บ้านกับพื้นที่ตัวเองอยู่ในที่ตัวเอง แต่เขาก็ไปเดินห้างโลตัสชัยนาทตอนนี้ก็คือติดเรียบร้อย แล้วก็ห้างโลตัสชัยนาทก็โดนสั่งปิดไปเรียบร้อยเลย15 วัน แล้วก็กักพื้นที่ พนักงานก็ต้องกักตัว 14 วันนะคะ ที่ทราบมานะคะแล้วก็ มีรู้สึกจะเป็นสาวสวยจากสมุทรสาครนะคะทำงานอยู่สมุทรสาครแล้วก็กลับไปที่เยี่ยมบ้านที่ชัยนาท แล้วก็ติดโควิด -19 ระหว่างก็ไปตรวจก็คือเป็นบุคคลที่อยู่ใน กลุ่มเสี่ยงแล้วก็ไปตรวจแล้วก็รอผล 14 วันใช่ไหมคะรอผลประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนค่ะสรุปก็คือเพื่อน 28 คน ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็เลยกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วตัวเองก็ผลออกมาก็เป็นบวกตัวเองก็ติดโควิดค่ะ และเพื่อนที่ไปปาร์ตี้ด้วยกัน 28 คนก็คืออยู่ในกลุ่มเสี่ยงใช่นะฉะนั้นก็ ต้องนะคะต้องระวังตัวเองใครไปทำงานนี้ก็เมส แล้วก็ แอลกอฮอล์นี่คือต้องพกให้เยอะๆเลยเนาะต้องพกเยอะๆมากเลยต้องพกแบบจริงจังมากต้องใช้แบบจริงจังนี่คือใช้จนมือลอกเลยว่ะ ขนาดอยู่บ้านนะคือที่เปิดร้านก็ไม่เปิดละเพราะว่า คุยกับกลุ่มช่างเสริมสวยด้วยกันอะไรเงี้ยก็บอกว่า ขนาดรับคนลูกค้าใกล้ชิดสนิทสนิทกันแต่พอเช็คไทม์ไลน์มาคือแบบ คือผวาเลยอ่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ เรารองพื้นแล้วแล้วก็กดรองพื้นเนาะค่ะกด กดรองพื้นนะคะกดรองพื้น เนี่ยเละหมดแล้วนะคะแต่ยังใช้ได้ดีซื้อมา59 บาทใช้ไม่ได้เรื่อง นะคะแล้วก็เราก็มาลง shading เสร็จแล้วนะคะ ลงกรอบได้เลยนะคะทีนี้การไปวันแรกคือ มันก็บางคนเขาก็คือเขาก็ไม่กักตัวถึงเขาจะอยู่เสี่ยงเขาก็ไม่พูดไม่บอกอะไรเงี้ยตอนนี้คือมีผลกระทบแน่ๆก็คือกลุ่มที่ ไม่รับผิดชอบต่อสังคมเนาะก็มีผลกระทบแน่ๆแน่นอนค่ะตอนนี้ดูแต่ดูใครจะเป็นไม่เป็นเดี๋ยวต้องพุ่งแน่แล้วก็ วันนี้ ก็เห็นจากสาธารณสุขแจ้งว่าจะมาสุ่มมาตรวจจะมาสุ่มตรวจ ตาม ชุมชนต่างๆอะไรประมาณนี้ เหมือน ว่ามีคนติดโควิดไหมอะไรเงี้ยจะมาสุ่มตรวจอย่าง เช่น พวก ชุมชนที่มีชาวพม่าอยู่ตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศไทยนะคะแล้วก็ตามตลาดต่างๆที่มีชุมชนพม่าอยู่เยอะอะไรเงี้ยก็จะโดนสุ่มตรวจอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างสมุทรสาครคือเจอเพิ่มแบบเยอะมากอะไรเงี้ยยิ่งอยู่ยิ่งเพิ่มยิ่งตรวจยิ่งเจอยิ่งตรวจยิ่งเจออะไรเงี้ย คือมันมีบางคนบางกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าถึง ระบบสาธารณสุขมันก็มีเยอะเนาะแต่นี้ก็ ต้องระวังค่ะ ตอนนี้คือต้องระวังแบบเต็มที่มากเลยนะคะ พยายามอย่าอยู่ใกล้ใคร ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงใช่ไหมตอนนี้คือคนก็จะใช้รถส่วนตัวเยอะเขาจะไม่ค่อยใช้รถสาธารณะกันแล้วนะคะนี่ขมับจะแล้วแต้มขาวไป ตรงไหนที่เป็นหลุม ร่องแก้ม นี่ร่องหน้าหมากตรงนี้นะคะ นี่ไม่ค่อยมีนะแต่ก็อยากจะลงอะไรเงี้ยลงให้รู้ไว้ลงค่ะเสร็จแล้วนะคะ ยิ่งตรวจยิ่งเจอยิ่งตรวจยิ่งเจอนะคะ ฉะนั้นเราก็คือ เป็นบุคคลที่หนึ่งก็ยังไม่เป็นเราก็ต้องระวังตัวนะคะ แต่ถ้ามันเป็นก็คือเราก็ต้องรักษานะก็ดูตัวเองสังเกตอาการตัวเองมีไอมีจามมีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกโควิดตัวใหม่คือไม่แสดงอาการนะ ฉะนั้นก็สังเกตอาการสังเกตคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามถามกันใครอยู่กลุ่มเสี่ยงก็พยายามหลีกเลี่ยงส่วนนี้ก็คือการสัมผัสกันก็พยายามการจับกลุ่มรวมกลุ่มก็พยายาม มีให้น้อยลงเนาะต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยพยายามอยู่ในพื้นที่ตัวเองอยู่ในจุดเรียกอะไรนะอยู่ในจุด อยู่ใน จุดยุทธศาสตร์ของตัวเองอะไรเงี้ยอย่าไปล้ำเส้นใครอะไรมากตอนนี้คือ เราต้องเป็นตัวของตัวเองอยู่บนโลกส่วนตัวประมาณนั้นเพราะว่า มันไม่คุ้มเลยถ้าเป็นจริงอ่ะคือปอดก็เสียแล้วเราก็ต้องเสียงานประมาณ 14-15 วันอ่ะ แล้วปอดเขาบอกว่าถ้ากินปอดคือปอดก็เสียไปเลยไม่สามารถกลับคืนได้ เขาบอกมานะฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังตัวเองเนาะ แต่เพราะว่าถ้ามันจะติดมันก็ติดแต่ถ้าเราระวังที่สุดแล้วมันติดอันนั้นเราก็ไม่ต้องโทษตัวเองก็คือต้องโทษชะตากรรมตัวเองแล้วล่ะอาจจะเป็นเวรเป็นกรรมที่เรามาเจอโรคนี้อะไรเงี้ย นี่ก็ยังไม่อยากออกไปไหนเลยจะกลับบ้านก็อยาก ปีใหม่ก็ไม่กล้ากลับบ้านนะคะ โทรบอกแม่ว่าไม่กลับเพราะว่า มันเสี่ยง ก็ส่วนมากเขาบอกว่าอย่างคนแถวอีสานนะเขาบอกกลับไปบ้านก็ไม่มีใครคบเขาก็กลัว เขาก็จะถามเลยว่ามาจากไหนอะไรเงี้ยถ้ามาจากสมุทรสาครนี่เขาไม่เข้าใกล้เลยนะ แต่ก็ยังว่ามาจากสมุทรสาครคือโดนกักพื้นที่แต่ส่วนมากเขาก็จะไม่ให้เข้าอยู่แล้วก็ส่วนมากคนก็จะออกไม่ได้อยู่แล้วกับสมุทรสาคร เนาะ เขียนคิวกัน เราต้องมีความรับผิดชอบต่อตัวเองแล้วก็รับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยเพราะว่า ถ้าเป็นมาเราก็ต้องใช้ยาใช้หมอนะสงสารหมอทำงานหนักมากเลยอ่ะไม่ได้เจอครอบครัวต้องคลุกคลีอยู่คนป่วยคือพอคลุกคลีเขาไม่สามารถกลับบ้านได้นะเขาก็ต้องอยู่ดูแล ก็คือก็ต้องกักตัวประมาณเนี้ย คนที่น่าสงสารที่สุดคือบุคลากรทางการแพทย์นะ ไม่ใช่คนเป็นด้วยนะคนเป็นอาจจะไปเที่ยวเป็นหรืออะไรไปคลุกคลีเป็นอะไรเงี้ยบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจอีกเรื่องนึงแต่ส่วนมากคนที่ไปเที่ยวแล้วกลับมาเป็นเนี่ยอะไรเงี้ยไม่กักตัวแล้วคือคนที่ลำบากคือหมอนะ เขาก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวปีใหม่ก็ไม่ได้ฉลองก็ต้องมานั่งดูแลคนที่เจ็บป่วยอะไรเงี้ยคือเป็นบุคลากรเป็นคนที่เหนื่อยที่สุดแล้วก็ต้องมาแก้ปัญหาอะไรเงี้ย แล้วก็เหนื่อยที่สุดผลตอบแทนก็น้อยอะไรเงี้ย ปีใหม่คือคนอื่นเที่ยวสนุกแต่หมอเนี่ยคือต้องทำงานหนักมากเลยนะยิ่งจากทางสมุทรสาครนะคือสงสารมากเลยอะ ทำงานไม่ได้หยุดที่หย่อนอะไรเงี้ยแล้วก็คือคนไข้ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่น่าสงสารมาก ก็ไปขอเป็นกำลังใจให้พวกคุณหมอนะคะเจ้าหน้าที่ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกท่านนะคะทางการแพทย์ทุกท่านก็ เป็นกำลังใจให้เนาะ สู้ๆอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ถ้าโรคนี้ผ่านไปก็ทุกอะไรก็คงจะดีขึ้นเนาะ เนี่ยเขียนเข้มๆแล้วก็ปัดเอาแปรงมาปัดมันก็จะอ่อน ถ้าอยากให้อ่อนมากก็คือ ใช้บรัชออนค่ะอายแชโดว์ก็ได้สีส้มสีน้ำตาลอะไรเงี้ย มาปัดมันก็จะอ่อนนะคะ มันก็จะอ่อนลง แล้วก็มาทาตานะคะวันนี้ สีอะไรดี สีม่วง สีม่วง ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกท่านนะคะเนาะ ก็อยากให้คนไทยทุกคนก็ช่วยให้กำลังใจแพทย์หมอเพราะว่าตอนนี้ทำงานหนักมาก นะคะ เหนื่อยแล้วก็ต้องกักตัวไม่ได้เจอครอบครัวอะไรเงี้ย แต่อาจจะเหมือนง่ายนะคะแต่ว่าคือมันก็ต้องฝึก ฝึกไปฝึกไปมันก็จะเก่งเองนะคะ ในม่วงเข้ม ปรับเป็นรูปตัว C มา มันก็จะเป็นเหมือนคัดเบ้านะคะ จบพอแล้วสวยแล้วนะตาโตเบลมากวันนี้ ก็กรีดตาล่างนิดนึงนะคะ ใครยังไม่เป็นก็ไม่ต้องไปประสาทหลอนอะไรมากมายหรอกค่ะก็ กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆนะคะ ไปไหนก็พกแอลกอฮอล์ค่ะ นะคะ กินร้อนช้อนกลางไปไหนพกแอลกอฮอล์ค่ะสเปรย์นะคะ ก็ดัดขนตา ใช้ตัวใหม่เลยดีกว่า ซื้อมาจาก EVEANDBOY นะคะ ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังนะคะช่วงนี้ก็ การปาร์ตี้การเข้ากลุ่มเข้าร่วมสังคมก็อะไรไม่ต้องไปมาก เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะเพราะว่าอย่างงานแต่งงานงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ห้ามแล้วนะคะ ทำงานเสร็จก็กลับบ้านอะไรเงี้ยก็อย่าไปห้างเขาก็ตรงนี้ก็ต้อง ก็เว้นหน่อยนะคะยิ่งใครที่ว่ามาจาก จังหวัดเสี่ยงจังหวัดสีแดงแล้วก็ยัง ไปใกล้ชิดกับคนที่เป็นอะไรเงี้ย ไปไทม์ไลน์กับคนที่เป็นก็ที่ก็ต้องระวังนะคะเป็นไปได้ก็ไปตรวจ เพราะตรวจก็ไม่สามารถแจ้งผลได้ทันทีก็ต้องใช้เวลาด้วยอะไรเงี้ย ก็ระหว่างที่รอเวลาก็ขอกักตัวเองนิดนึงนะขอความร่วมมือทุกคน ทนอีกนิดนึงเดี๋ยวก็ วัคซีนก็จะมาแล้วเห็นว่านายกบอกว่าเดือน กุมภาก็จะมาเข้าแล้ว 1,200,000 ชุดถ้าจะไม่ผิดนะครับ เสรว <coughs> กวาดตาแล้วแล้วก็ ตาก็หวานแล้วสวยแล้วนะคะ ปัดแก้ม อย่างใครอยู่จังหวัดที่เขาล็อกดาวน์ก็เราก็ไม่ควรออกไปไหนนะ ควรจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปไหน จนกว่าจะเขาจะประกาศใหม่อะไรเงี้ยถ้าให้ออกไปไหนได้ยกเลิกการล็อกดาวน์เพราะตอนนี้ก็คือรัฐบาลให้อำนาจผู้ว่าแต่จะและจังหวัดเต็มที่ ในการจะออก ข้อกำหนดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็ให้ดูตามสถานการณ์จำเป็นนะครับ เพราะตอนนี้ก็คือมันกระทบไปหมดแหละเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะก็วันนี้ก็ทำงานวันแรกก็ขอให้ทำงานด้วยความ มีความสุขแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะไม่ต้องกลัวว่าโควิดอะไรเงี้ยก็คือทำงานไปแล้วก็ เราก็ดูไทม์ไลน์ของเพื่อนถามเพื่อนไปไหนมาบ้างแล้วก็พยายามสอบถามกันเนาะอะไรเงี้ยไปไหนก็ถ้าคนไหนที่เสี่ยงมากเราก็อยู่ห่างเขาไปเนาะ ก็วันนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เราก็อยู่ในภาวะเดียวกันคือเสี่ยงที่จะเป็นโควิด โอกาสที่จะเป็นก็มีแต่คือเราก็ถ้าดูแลตัวเองมีก็พยายามล้างมือบ่อยๆ ไปไหนก็แอลกอฮอล์ก็พกใช้จนมือแตกไปเลย แล้วก็กินร้อนช้อนกลางนะคะ ก็ อยู่ในจุดพื้นที่ตัวเองอยู่ในบ้านตัวเอง ก็ช่วงนี้ก็งดสังคมงดปาร์ตี้กันนะคะวันนี้ก็ขอจบ รีวิวแต่งหน้าไปทำงานเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ